ค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทาน โอ้ ที่คาดผมที่คาดผม <laughs> ที่คาดผมไดโนเสาร์เต่าล้านปี ค่ะผมเราไม่ได้เซตเนาะค่ะก็เลยจะต้องคาดผมสักหน่อยเนาะ วันนี้มาทาน ซี่ซี่โครงหมูอ่อน ผัดตะไคร้นะคะ ตอนแรกซื้อซี่โครงมากะจะทำบาร์บีคิวย่างเนาะค่ะ ทีนี้มันร้อนมากเนาะ ไปย่างไม่ไหวจะอบก็ไม่อร่อยเลยต้องทำ ผัดตะไคร้ดีกว่าเนาะ อร่อยอร่อยคลุกข้าวร้อนๆเนาะ ไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ ช่องของมาดามตู่หรือเจ๊ตู่เนาะค่ะ พี่ตู่ชอบคุยไปด้วยเนาะแล้วก็ทำไปด้วยค่ะต่างต่างไลฟ์สดนะคะอย่าเบื่อกันเลยนะคะดูไปด้วยค่ะมีเคล็ดลับอะไรก็จะคุยในเรื่องของอาหารนะคะอา อาหารของพี่ตู่นี้ไม่ใช่ฝึกทำวันนี้หรือเวลาจะทำถึงไปดูไปฝึกเนาะ หมายถึงว่าทำกินมานานแล้วค่ะก็ลองเอาไปทำดูนะคะ รสชาติอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่เราชอบเราปรุงยังไงเราก็ทำตามอย่างนั้นเนาะการทำอาหารเราแค่รู้ว่า เครื่องปรุงมันมีอะไรบ้างเท่านั้นเองนะคะค่ะไปดูกันเลยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะเครื่องเครื่องปรุงของอ่าซี่โครงหมู ผัดตะไคร้นะคะก็มีนี่ค่ะซี่โครงหมูที่พี่ตู่ว่าซี่โครงหมูอ่อนนะคะที่พี่ตู่ว่าจะเอามาทำอ่าบาร์บีคิวนะคะปรากฏว่าอากาศมันร้อนก็เลยเราจะทำสักครึ่งหนึ่งเนาะค่ะอีกครึ่งหนึ่งก็ซี่โครงซี่โครงอ่าบาร์บีคิวก็ยังยังยังจะมีโอกาสได้ทำอยู่เนาะหลักๆก็จะมีซี่โครงหมูอ่อนนะคะแล้วก็ตะไคร้ กระเทียมนะคะ แล้วก็ ซอสหอย หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ พี่ตู่ใส่พริกดำไทยดำด้วยครึ่งช้อน เอ่อหนึ่งช้อนชานะคะแล้วก็น้ำตาลพี่ตู่ใช้หนึ่งช้อนชานะคะสำหรับพริกขี้หนูกับพริกแดงนะคะพี่ตู่ใช้ประมาณยี่สิบเม็ดนะคะก็มีใบมะกรูดนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะพี่ตู่จะทำไปด้วยคุยไปด้วยนะคะแล้วก็พี่ตู่ก็จะตั้งกระทะไปเลยนะจ๊ะ ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามมาดูกันเลยจ้ะ หิวแล้วค่ะพี่ตู่จะทำอาหารตอนที่หิวหิวนะคะเพราะว่า มันมีความรู้สึกว่าเราหิวเราต้องทำอาหารแล้วนะมันก็จะนึกเมนูได้ช่วงที่ไม่หิวมันก็จะไม่นึกนะคะ ค่ะ ติดตามมาเลยจ้ะ ค่ะ ก็ซี่โครงหมู ผัดตะไคร้นะคะ เราก็จะต้องมา ทำพริกแกงหน่อยเนาะ เดี๋ยวพี่ตู่จะหั่นเครื่องที่จะผัดเนาะ เครื่องที่จะผัดก่อนนะ โอ้ย นิ้ว นิ้วก็ยังล็อกเหมือนเดิม <laughs> ยังไม่หายล็อก หยิบอะไรก็จะหล่น ต้องขออภัย นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้ พี่ตู่ก็จะใส่ พริกไทยก่อนเนาะ พริกไทยประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ สูตรของพี่ตู่เองนะคะ เนี่ย ไม่ถึงครึ่งเลยเนาะ สิบยี่สิบเม็ดนี่แหละค่ะ ประมาณ สิบยี่สิบเม็ดเนาะ ตำให้ละเอียด บุบๆก่อนนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ผัด ผัดเหมือนซี่โครงหมูผัด ตะไคร้อะค่ะ เราไม่ต้องละเอียดมาก คือสูตรใครก็สูตรใครเนาะค่ะเนาะ พี่ตู่ก็จะใส่ตะไคร้นี่ค่ะ เพราะว่าเวลาเราผัดนะ กลิ่นตะไคร้มันจะหายไป เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใส่เยอะๆนะ หั่นตะไคร้ก่อนจ้ะ ดูตามกันไปเลยนะจ๊ะ หิวก็หิวนะคะเนี่ย มื้อเช้าออกไปรดน้ำต้นไม้ ต้นไม้พี่ตู่สวยงามจังเลยค่ะ ได้ดินได้น้ำได้ปุ๋ยเนาะ ต้นไม้ออกดอกออก ออก เอ้ยไม่ใช่ออกดอกออกใบยอดเต็มเลยค่ะ อ่า ก็เนื่องจากว่าเราใส่ใจเขาเนาะ เอ่อ ต้นเหมย เหมยเวียดนามพี่ตู่ได้มาใหม่เนาะ มันจะออกช่วงปีใหม่ ปีใหม่หน้าอาจจะมีดอกเหมยเวียดนามให้ชมนะคะ เอ่อ เขาชอบแดดจัดเนาะ พี่ตู่เมื่อเช้านี้พี่ตู่ก็เลยไป เอาเขาออกแดด สำหรับเพชรหึงพี่ตู่ก็เอาเขาออกแดดเนาะ เพราะว่าเขา เขา เขาชินกับอากาศในร่ม เอ่อ พี่ตู่ให้เขาชินกับอากาศใน ใน ในบ้านเราอ่ะ มา มา หลายปีแล้วค่ะ ทีนี้พื้นเพของ เอ่อ กล้วยไม้เพชรหึงก็คือ เขา เขาชอบแดดจัดเนาะ ถ้าเกิดเราไม่เอาเขาออกแดดเนาะ เขาก็จะสวยแต่ใบเนาะ จริงแล้วเพชรหึงอ่ะเขาอยู่นานกว่าเพื่อนนะคะสิบปีแล้วค่ะ แต่ที่เขาไม่ออกดอกน่าจะเกิดจากที่ว่า เราอ่ะไปเปลี่ยนกระถางเขาบ่อย ไม่ใช่เปลี่ยนบ่อยหรอกค่ะ คือเราบำรุงดิน เราบำรุงต้นเขาบ่อย เพราะว่า อยากให้เขาแข็งแรงเนาะบางทีแตะต้นเขาแน่นเกินไปอย่างเงี้ยเราเอามาน้อยๆแล้วเขาเกิด แทงยอดแทงหน่อออกมาแล้วมันแน่นเนาะเราก็ต้องเอาออกเนาะทีนี้พี่ตู่ก็ขยายเขาออกไป เต็มที่กับกระถางใหญ่ๆแล้วเนาะ ตำตะไคร้นะคะ ตะไคร้พี่ตู่ใส่พริกไทยไปหน่อยนึงเพราะว่าพริกไทย มันทำให้ ชูรสอาหารดีขึ้นเนาะ ใครเคยกินไก่ผัดตะไคร้หมูผัดตะไคร้ เป็นชิ้นหมูก็จะรู้ว่าเวลาผัดแล้ว พริก เครื่องผัดเขาจะหอมมากเลยเนาะ เอา คลุกข้าวได้เลยจ้ะ เดี๋ยวพี่ตู่ก็จะใส่พริกไป พริกแดงสักห้าเม็ดเนาะ พริกขี้หนูพี่ตู่ใส่ไปสิบเม็ดพริกแดงพี่ตู่ใส่ไปห้าเม็ดเนาะ ก็คือมันจะจัดจ้านมันทำให้เราหิว ชูรสอาหารเนาะพริกนี่เนาะ ถ้าแบบทำจืดๆก็เราก็ต้องไปกินแกงจืดไปหรือว่าหมูทอดไปเนาะค่ะแต่ทีนี้เผอิญเรา เผอิญเรา ทำซี่โครงหมู ผัดตะไคร้ ไม่ได้ทอดนะคะผัด เอาพริกแกงที่เราทำเนี่ยผัด แขนก็เริ่มอ่อนแรงเพราะว่า ใช้งานตั้งแต่เช้า พี่ตู่ก็รดน้ำต้นไม้แล้วก็ย้ายกระถางแล้วก็ใส่ปุ๋ยเนาะ อาทิตย์หนึ่งใส่ครั้งหนึ่งค่ะ ปุ๋ยใบมั่ง <coughs> ปุ๋ยดอกปุ๋ยใบมั่งค่ะ บ้านที่มีต้นไม้ดอกไม้เยอะๆนะคะ พอเขาออกมาบ้านเราหอมหอม บ้านพี่ตู่มีต้นโมกรอบบ้านเลยนะ ต้นโมกหอมโมกพวงด้วยสวยด้วยหอมด้วยค่ะเขาจะออกหน้านี้ แล้วก็จะมีต้นดอกลีลาวดีหน้าสงกรานต์ดอกจำปาลาวเขาก็จะออกมาเยอะเลยจ้ะ นี่เสร็จ <coughs> เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพอเราผัดเสร็จนะคะเราก็จะเอาใบมะมะกรูดฉีกใบมะกรูดลงใส่ ความรู้สึกจะเสียรสชาติไปเลยนะ จริงๆแล้วอยากใส่กะปิไปด้วยซ้ำไปแต่ไม่เอาดีกว่า เนาะกินแบบโบราณโบราณนี่ค่ะ นี่แล้วเห็นไหมคะเนี่ยพริกแกงเนี่ยได้แล้วค่ะผัดอย่างนี้ค่ะเวลาเราไปผัดเสร็จแล้วเราคลุกกับข้าวเอ้ยคลุกกินกับข้าวเนี่ยก็จะได้กินพริกแกงไปด้วยนะสมุนไพรด้วยนะ นี่ค่ะ ได้ประมาณสามช้อนโต๊ะเนาะ ทีนี้ก็มา ฉีก มะกรูดมะกรูดนี้ที่บ้านเองนะคะพี่ตู่ใช้ใบอ่อนมั่งใบแก่มั่งเพราะว่าเราไม่ต้องเราไม่ต้องซื้อ ส่วนตะไคร้ปลูกไว้ยังไม่เกิด <laughs> เราก็เลือกใบสวยๆใหญ่ๆเลย ฉีกอย่างนี้เลยค่ะฉีกอย่างนี้เลยมันจะได้มีกลิ่นหอม สมุนไพรไทยนี่สุดยอดเลยนะคะ ของต่างประเทศเขามีใบไทยนะคะใบโรสแมรี่นะคะ เออแต่ของเราสุดยอดนะกินแล้วนะโหท้องไส้ อะไรนะคะไล่ลมดีพี่ตู่ว่านะ เดียวค่ะ นี่เลยนี่อยากกินอ่ะบาร์บีคิวเนาะแล้วก็ใส่ ใส่ไอ้นั่นอ่ะใส่อ่า คลุก อ่าคลุกกันกับอะไรนะ คลุกกันกับ น้ำผึ้งเนาะ แต่วันนี้เราทำ พี่ตู่ว่าจะทำสักครึ่งหนึ่ง ไม่ถึงครึ่งหรอกค่ะเพราะว่า เดี๋ยวกินเยอะเดี๋ยวอ้วนเนาะเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี่เนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวพี่ตู่ก็ใส่ฟีดไว้นะเพื่อจะให้เขาสด ต่อไปเนาะ ใส่เข้าฟีดไว้ค่ะหมูจะได้ โอ้ยโอ้ยตรงไหน มองไม่เห็นที่โครงนี่นะคะ โอ้มีดเล็กไป ใช้มีดผิดประเภทอ่าต้องอันนี้เลย นี่ค่ะ นี่ทำเท่านี้เองค่ะนะคะ หมูผัด เนี่ยค่ะทำเท่านี้เนาะ เนี่ยค่ะ ทำเท่านี้เองนะคะแต่เครื่องแกงเยอะไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะกินเครื่องแกงคลุกคลุกข้าว หมูลงไปทอดก่อนนะ นี่นะคะ เอา เอา หมูลงไปแล้วนะคะ เราจะรอจนกว่าหมูจะสุกนะคะ แล้วเราถึงจะเอา พริก พริกที่ พริกแกง พริก พริกตะไคร้ลงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนหมูเขาสุกนะคะ แล้วก็พี่ตู่ก็จะผัด ใช้เวลาแป๊บเดียวเองค่ะ แต่ต้องเสียเวลาตอนกระดูกหมูอ่อนให้เขาสุกก่อนเนาะ เพราะว่ากระดูกหมูอ่อนอะมัน มัน มันสุกยากนะ โอเคค่ะ ค่ะ เราก็จะ ทอด ทอดอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า กระดูกหมูเขาจะเหลือง เราจะไม่เอาจนกรอบนะคะ เพราะว่าเราใช้ผัดนะคะ ไม่ใช่หมู หมูทอดนะคะ เราจะเอาแค่เขาสุกเท่านั้นพอค่ะ อ่า แค่กระดูกหมูเขาอ่อน กระดูกอ่อนเขาสุกก็พอแล้วค่ะ นะคะ เหลืออีกสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ค่ะ ให้กระดูกหมูสุกก่อนนะจ๊ะ ค่ะ เราเห็นซี่โครงหมูไหมคะ ซี่โครงหมู อ่า เขา อ่า ออกมาอย่างนี้ค่ะ แสดงว่าเขาเริ่มสุกแล้วค่ะ พี่ตู่ก็จะเอาพริกแกงลงเลยนะ พริกแกงลงไปผัดนะคะ พริกที่เราตำไว้อะลงไปผัดเลย โอ้ น้ำมันออกเยิ้มเลย นี่ค่ะ อ่า พี่ตู่จะใช้ไฟกลางถึงอ่อนนะคะ เพื่อจะไม่ให้เขา สุกเร็วเกินไปเนาะ นี่ค่ะ อุ้ยตาย โอ้ เสียดาย มือทำร่วง ทำพริกแกงร่วงตั้งทับช้อนหนึ่งเนาะ ถ้าใครชอบกะปิก็เอากะปิใส่ได้นะ แต่พี่ตู่ใส่กะปิบ่อยครั้งละ อยากไม่อยากจะเปลี่ยนไม่ใส่มั่ง นี่ค่ะ เอาแค่พอหอมๆนะคะ ผัดแค่พอหอมๆ คือมีกลิ่นพริกแกงหอมๆเราก็พอเลยจ้ะ ต้องให้พริกแกงเขาหอม เขาสุก อ่า พริกสุก กระเทียมสุกนะ ตะไคร้หอมนะคะ เริ่มหอมแล้วค่ะ พอหอมแล้วเดี๋ยวพี่ตู่ก็จะเอา อ่า ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไป ซอสหอยใส่ลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะ อ่า น้ำตาล โอ้ กลัวมือพี่ตู่หลุดว่ะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไป แล้วเอาหมูลงมาผัดนะคะ นี่ค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่ตู่ขอ วางทีวี เอ้ย ทีวี เอ่อ โทรศัพท์ก่อนนะ มันร้อนมาก แค่นี้เราก็สุกแล้ว เดี๋ยวพี่ตู่ก็ใส่โรยใบมะกรูดนะจ๊ะ โรยไปเลยจ้า นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กระดูกซี่โครงหมูอ่อนผัดตะไคร้นะคะ ค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะจ๊ะ จ้า นี่ค่ะ โอเคค่ะ ดีค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ซี่โครงหมูอ่อนผัดตะไคร้นะคะ นี่ค่ะ สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ไปทานด้วยกันค่ะ ร้อนๆเลยนะจ๊ะ กับข้าวสวยร้อนๆจ้ะ ค่ะ ขอบคุณและก็สวัสดีนะคะ สำหรับคนติดตามนะคะ อย่าทานเยอะนะคะ เพราะมันจะเปลือง <laughs> เพราะมันอร่อยมากจ้า ขอบคุณค่ะ สำหรับการติดตามค่ะ